ยำผักกระสูดกินกันจ้าพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีเฮ็ดจ้า ผักกระสูดเราเด็ดเอาแต่ยอดอ่อนอ่อนเด้อจ้า เอามาลวกก่อนแล้วก็เอาออกมานอกน้ำเย็นก่อนจ้า ข้างหม้อรวนหมูต่อจ้า หมูบด หมูสับ รวนให้สุกเลยจ้า ปรุงรสน้ำกระเทียมดองจ้า ผงปรุงรสเพิ่มความนัวจ้ะ ใส่หมูยอลงไปนำ หมูยออุบลเรานี่แซ่บแซ่บ สุกเรียบร้อยเทใส่หม้อ พริกแดงลงไปจ้า น้ำบักนาว ตามใจชอบเลยเด้อจ้า ไผมักส้มส้มหวานหวานก็ใส่ตามใจชอบ น้ำตาลอีกสองช้อนจ้า หอมแขก บักเขือเทศลงไป คนให้เข้ากันจ้า ผักกระสูดที่เราลวกไว้เอาลงไปจ้า ยำผักกระสูดกินในมื้อที่ฝนตกแรงจ้ะพี่น้อง ผักชีสุดท้ายหมู่จ้ะ เพิ่มความหอมแซ่บแล้วจ้า ผักปลอดสารในร่องสวนบักพร้าวเราเองจ้า แซ่บแซ่บพี่น้องเมนูนี้มาเด้อ มากินนำกันจ้า